มึงเด้อพี่น้องเจ้าเสือมามื้อนี้ มื้อนี้คือมาตั้งแต่เว้นแถวนี้ มาตั้งแต่ บ่ายหนึ่งมาแล้วเบิ่งเนาะ เพิ่นเพิ่นมาอ่อนเพิ่นเพิ่นอยากกิน มาเฝือเฮา เพิ่นเพิ่นเบิ่งทาทาขี้อ่อน เบิ่งทาขี้อ่อน มาสุกขามา ไก่มาแม่ เพิ่นทาเพิ่นหิวอาหาร ไปเดี๋ยวนั้นบ่ทันได้ไปเอาอาหารให้กินอยู่ ย่างไปแล้ว ทาหิว มื้อนี้คือมาตะเว้นแต่โว้นี่มื้อวานนี่มาจะว่าสองสามทุ่ม อลังมือมาก็ตั้งว่าดึก เบิ่งดู มาแล้ว เบิ่งเพิ่นอ่อนเบิ่งตาอ่อนพี่น้อง ขาอ่อน เห็นบ่มาเฝือ ขาป้าเดือน อืม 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 จะหางกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก หิวละสิแม่นบ่เสือฮะ หิวละติหิวหิว คุณ เบิ่งท่า พี่น้อง ย่างพิสูจน์ ว่าสิได้กินบ่ หาย่างสำรวจละหาสำรวจละ เบิ่งพี่น้อง ย่างสำรวจละ สำรวจ สำรวจ เรียนว่าสิไปถูเฮียนเอาไม้ถูเฮียนไว้ยังบ่ทันได้ไปอ่ะ เบิ่งเจ้าเสือมันอยู่ข้างไม้ถูเฮียนป้าเดือนมาย่างมาแล้วย่างมาแล้ว ย่างมาแล้วพี่น้องนี่ดวงตา พุ่นพุ่นพุ่นตาเพิ่นเฮ็ด เพิ่นอ่อนเพิ่นอยากกิน หิวเพิ่นเลยอ่อนหิว หิวเนาะพี่น้องเนาะหิว เดี๋ยวนั้นมาท่านได้ออกไปหาซื้อหัวอาหารให้กินไปย่างไปท็อปไปหาซื้อหัวอาหารให้กินกันเนาะกันเนาะ เบิ่งดู นั่งต้องป้องเนาะ ที่แรกอยู่ต่ำอันนี้ขึ้นมาเฟือข้างบนเนาะ หิวหิวหิว สิบอกว่าเจ้าของหิวที่ทาเนาะแต่แห่งเว้าบ่ได้เลยอาศัยเอาอัน เขาใส่อันอันนั้น ความอ่อน อ่อนมามาวนมาเอาไอ้ นั่นป้าเดือนเห็นบ่นี่เขาอ่อน ทาเขาอ่อนเขาอ่อนกินนั่น อาหารเนาะค่ะเนาะ ก็อยากกินอาหาร เสือ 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 วนวนขึ้นมาพี่ละ วนไปวนมามึงเบิ่งพี่น้อง จ้องหยังฮะจ้องหยัง ฮะ วนไปวนมา เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเจ้านายป้าเดือนออกมาแล้วขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ป้าเดือนก็สิให้เบิ่งเจ้าแมวขี้อ้อนมัน เสือ จบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้บ่มีหยังดอกป้าเดือนเอาเจ้าเสือขี้อ้อนให้เบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณ ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ Thank you you so much my friend thank you thank you เพื่อนใหม่มากก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เจ้าเสือขี้อ้อน ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ